ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็มาอยู่กับปืน SVDS วัน นะครับผม ก็กระสุนก็ใช้เป็นกระสุนเลเวลสี่นะครับผมรับชมกันได้เลยนะครับผม
มาดิ ใครก็ได้โผล่หัวมาดิ เฮ้ย
จริงๆใช่ครับ
ไปไหม อันตรายอยู่นะไปทางนั้นอ่ะ นู่นเนินเขาอ่ะ
ประเด็นคือเพื่อนจะมาด้วยก็เอาข้างในมา
อ๋อแล้วเพื่อนเดินตามถูก
ขอโทษครับ
ผมเจอมีดเล่มเดียวอีกแล้ว
เหรอ บอกว่า
ไงโอ้โห
บอกว่าไปปิดกั้น เฮ้ยแต่ช่องเขาเนี่ยมันยิงกันยับเลยเนี่ยมาส่องดูกับพี่เหรอ เฮ้ยจริงด้วยมีคน
ไหนไหน อุ้ย
เฮ้ย อะไรมึงเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ยตกใจหมด อุ้ยนัดเดียวตายเลยวะ โอ้โหของจริงสไนนี้
ไหนคนวะ
โผล่หัวมาดีครับ โผล่หัวมาหน่อยครับพี่
วิ่งขึ้นเขาไปคนนึง คน คนคน
ไหนอะ
คนทางสองร้อยสิบห้าโดดอยู่เนี่ย หลังเขาเลยพี่ทางต้นไม้ทางสองร้อยเจ็ดสิบห้าเลย อุ้ยโดดอยู่เนี่ย
เออพี่เห็นละมันไปหน้าบ้านแล้วนะ
วิ่งเข้าบ้านละ
เออเออ มึงล็อกตรงนั้นไว้ล่ะพี่ล็อกตรงนี้ไว้
เหลืองเสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
ไหน
น้องโอมอยู่ไหนวะ
เขา ขอมาร์กหน่อย
ครับพี่
หมู่บ้านอ่ะตรงหมู่บ้านเลย หมู่บ้านช่องเขา บ้านที่มีแท้งน้ำอยู่อะแถวแถวแท้งน้ำนี่แหละ
เฮ้ยนี่กลับไปเขาแล้วกลับไปเขาวิ่งไปแล้ว
เอ้า วิ่งไปแล้วเหรอ ไอเวรนี่วิ่งไปไหน
โอ้เจอแล้ว เฮ้ยปืน
อุ้ย เออมันยิง อุ้ย
อุ้ย
ยิง
มันเจ็บอ่ะมันโดนพี่ยิงตะเกีย เต็มเลยอ่ะ
เออเออมีมี
เฮ้ยใครวิ่งขึ้นมาวะเยก เยกเยกใครวิ่งขึ้นมาวะ เฮ้ยใครวิ่งขึ้นมาคนเฮ้ย
เออ โดนขึ้นไปอยู่เอ้ยผมติด ไอ้เหี้ยขึ้นมาได้
หืม โดนสสไนโนสโคปกู ไอเวรเอ้ย
ไอ้เหี้ยผมขึ้นมาได้เนี่ยไอ้ชื่อเหลืองเนี่ยแหละเหลือเพื่อนมันเหลือเพื่อนมัน
พี่เจ็บอ่ะน้อง
ที่
เฮ้ยเหมือนเพื่อนมันตามมาเนี่ย เหมือนเพื่อนมันมาเหมือนเพื่อนมันมา
อยู่หน้าผมหน้าผมหน้าผม
เอาเลยหน้ามึงเหรอ
แน่นอนวะคนเหลือชัดผมหมดชัดหมด
ใช่ไหม เอ๋อมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ผม
พี่ขอเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนเยกอ๋อเจ็บมากเลยน้อง
เดี๋ยวที่จะ
โคบโคบให้พี่หน่อยโคบให้พี่หน่อย เฮ้ยตรงตรงไกลๆนั้นยังมีอีกนะ
เออ
ไม่มีอะไรแก้ปวดดีกว่านี่ตรงบ้านพี่เอก
เจ๊เจ๊
โอเคโอเค โอเค
เจ๊แล้ว
อืมให้พี่ดูแล้ว โอเค เก็บไว้ดู
เฮ้ยสแคปปืนแต่งอย่างนี้ได้เหรอใช่เปล่า
แต่มันแบบ ฮะคนไหนอันนี้ไม่ใช่ scav นี่คนที่มันยิงกูตะเกีย มีของอะไรบ้างวะดูดิ
เนี่ยมาเป็นผม
หรอ แต่ตรงไกลๆอะมีอยู่ แต่มันหายไปแล้วมั้งมันน่าจะวิ่งหายไปแล้ว น้องโอมหายไปไหนแล้ววะ
วิ่งไล่ล่าไอ้ตัวนั้นอยู่
เออวะ
เหมือนไอ้ตัวไอ้ตัวที่พี่ยิงเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็น อี เอ็กซ์ ห้าสิบแล้ว
ที่มันไปเออพี่ยิงโดนเออพี่ยิงโดนมันนัดหนึ่งอะมันเจ็บมากแล้วมันก็หนีไปเลย เอาเองเจอมันเหรอ
ใช่แต่ผมยิงมันไม่ตาย
โอ้โถเฮ้ยเสียงพี่ว่ะใกล้ๆว่ะ เสียงพี่ใกล้ๆเลยว่ะ บนหัวพี่อะ
เออใช่ใช่
scav หรือเปล่าวะ เย่ระวังด้วย
เช็ค
ไปแคบไหมอ่ะ
น่าจะค้นค้น
คนเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยดิ
ดีนะ
เฮ้ยคนคนคน โอ้โหเกือบตายกู อ๋อ
น่าถือปืนใหญ่เลยไอตัวนี้แน่ที่ผมวิ่งล่ามันเมื่อกี้เนี่ย
เออไอตัวนี้แหละเอ้ยเหรอตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
มีปืนสไนป์แบบ
มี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 ปืนสไนด์ทำเลย
ปืนสไนป์อะไร
ปืนอะไรวะ เออาร์
อยากรู้ปะ อ๋อใช่จริงด้วย ปืนแรงพี่เก็บเลย
โอ้พี่เก็บปืนอะไรกัน ไอ้ยังเห็นไหมอ๋อว่าละนี่ไง
ฮะ
เอ้าไอ้เยกโดนไอ้เยกโดนไอ้นั่นฆ่าเหรอ
ใช่
เออ
โอ้โหมัน
ทำ
เดี๋ยวพี่เก็บของให้มือเลยวะ
เก็บปืนมันมาเก็บปืนเข้ามาแล้ว
เก็บปืนให้เก็บปืนให้
ต้องออกได้ไหม
โอเคเลย
ออกก็ตื้อออกได้ เก็บเก็บเก็บไป
เอามา กูว่าละกูว่าละโดนเฮ้ยพี่โดนน้อง พี่โดนน้อง
ไหน
พี่โดนว่ะ เจ็บมากเลยว่ะ
ไหนพี่อยู่ไหนอะ
พี่ยัง
ทางเดิมทางเดิม
อ๋อผมยิงตายแล้ว
เหรอ
ขึ้นยาพี่
อุ้ยอุ้ย จะแค่เปล่าวะพี่ เอ็ม
ไหนไหนไหนผมยิงให้
เดี๋ยวนะโอ้โหขาดำเลยกู
เอียง
ขึ้นยาเลย
อันนี้ออกออกออกตรงไหนอะน้อง
ออกไปหารูทอะ
เหรอให้รู้ได้เหรอ
เครื่องบินเครื่องบินอะ ผมไม่ได้เข้าไปดูเลยเครื่องว่าเครื่องบินมันมีเปล่า
เดี๋ยวนะ เอื้อ กูเจ็บ
ต้องไปดูว่าเครื่องบินมีหรือเปล่า
อ๋อถ้าไม่มีก็กลับไกลเลยใช่ไหม พี่ขอกดยาได้ไหม เชี่ยมันก็สีว่างเปล่า
โอ้โหโคตรไกลเลยดิ พี่มีพี่ออกได้
ออกได้เหรอเออโอเค อุ้ยอุ้ยกูจะตกน้ำ
ไม่ตกอะตกไม่ได้
เหรอเออดีดี กินน้ำส้มหน่อยดิ อ่าจิบน้ำส้มก่อนก่อนออก โอ้โห
ใช่อยู่ในบ้าน บ้านตรงนู้นน่าจะเป็นบอทนะ
ปะอุ้ยฮอมาวะ เฮ้ยฮอมารับถึงที่เลยวะ เอาขึ้นไม่ได้อีก เอ้ยโอ้โหหกสิบวิเลยเหรอ
ใช่ พี่ห้ามเดินออก ก่อนยี่สิบวิ
โอเคครับ
พี่อย่าไปนอนดิเดี๋ยวก็หัวแหก
อืม
มันอันตราย
อ๋อไปข้างหลังได้ด้วยใช่ไหม
พี่เห็นทิศ ดับเบิลยู ไหมมันสามารถยิงมาได้นะ
เออจริงวะ เดี๋ยวพี่สองก่อนดิโอ๊ยโอ๊ย
นะ หึหึ
พี่สองพี่ขอสองก่อน โอ้โหสไนอย่างจ้าบเลยว่ะ เอ อาร์
รุนแรงอันดับสองแล้ว
ปืนแรงจริง อือหือ สงสัยต้องเล่นละ สักนัดดิยิงสักนัดดิมีตัวให้ยิงไหม
พี่อย่าออกออกพี่ระวังออก เกิดพี่ออกปุ๊บพี่จะกลับไม่ได้
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอลั่นสักนัดดิ อืมโอ้โหอย่างลั่นเลยว่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ